สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำปลั๊กพ่วงไว้ใช้งานนะครับ ด้วยราคาถูกประหยัดและมีความปลอดภัยนะครับ ทั้งหมดผมใช้งบประมาณแค่ 250 บาทนั่นเองนะครับ ก็จะมี ปลั๊กพ่วงขนาด 20 เมตร 1 ม้วน ชนิด VCT ขนาดของสายไฟ 2x1 สแควร์มิลนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานที่เขาใช้กันทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นเต้ารับตัวเมีย 1 ชุด แล้วก็จะเป็นปลั๊กเสียบตัวผู้ 1 ตัวนะครับ ส่วนสายไฟผมใช้งบประมาณทั้งหมด 200 บาทนะครับ 20 เมตร เมตรละ 10 บาท ส่วนปลั๊กเสียบตัวเมียกับตัวผู้ชุดนี้ผมซื้อมาในราคา 50 บาทนะครับ ผมสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วน เครื่องมือก็จะมีไขควงนะครับ แล้วก็จะมีคีมปอกสายไฟ แล้วก็จะมีมีดคัตเตอร์ แล้วก็มีไขควงเช็คไฟนะครับ ไขควงเช็คไฟนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้เช็คตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าวิธีการทำกันยังไงครับ ครับผมแล้วก็จะมาทำการถอดน็อตนะครับ ถอดออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแกะ body ออกนะครับ ถอดฝาครอบมันออกมานะครับ ง่ายๆนิดเดียวเอง แล้วก็จะมาดูนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ นี้ไหมครับ ตัว L กับตัว N นะครับ เวลาต่อสายไฟนะครับ สายที่มีไฟเราก็จะเข้ามาต่อที่ตัว L นะครับ สายที่ไม่มีไฟเราจะมาต่อตัวที่ตัว N นะครับ ส่วนมาก สายที่มีไฟนะครับนิยมใช้กันคือจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ให้เอาสายสีน้ำตาลต่อเข้านี้นะครับ สังเกตดูมันจะมี2รูนะครับ เราสามารถเสียบลงไปรูไหนก็ได้นะครับ สายนิวตันก็เหมือนกันครับ สายนิวตันจะเป็นสายสีฟ้า สายสีฟ้านี่เราก็เสียบรูไหนก็ได้ครับ เพราะว่าวงจรด้านในมันถึงกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเสียบสายไฟลงไปนะครับ ให้เราทำการคลายน็อตออกก่อนนะครับ จะมีน็อต2ฝั่งนี้นะครับ ก่อนที่เราต่อสายไฟไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการปอกสายไฟนะครับ ว่าปอกกันยังไง ครับวิธีการปอกสายไฟนะครับ ผมก็จะเอาสายไฟ มาวัดก่อนนะครับ เวลาวัดเราให้วัดลักษณะตัวนี้นะครับ ให้สายไฟชนกับตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดความยาวนะครับ จากปลายสายนะครับ ถึงด้านท้ายตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำการปอกสายไฟลงไป ใช้มีดคัตเตอร์ปอกนะครับ ปอกสายไฟสีดำตัวด้านนอก เวลาปอกเราก็ กดลงไปนะครับ แต่อย่ากดแรงนะครับ ค่อยๆกดแล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆปอก นี่นะครับ หลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วเราก็จะได้สายไฟลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ให้เราใช้ครีมปอกสายนะครับ เราก็กะดูประมาณสัก2 เซนนะครับ แล้วก็ปอกลงไป ประมาณนี้นะครับ ปอกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้มือนะครับ หมุนสายไฟให้แน่นนะครับ เพื่อเวลาที่เราจะใส่รูลงไปนะครับ มันจะได้ใส่ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการปอกสายไฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไปดูวิธีการต่อสายนะครับ ว่าจะต่อกันยังไง ครับ ให้เราเอาสายไฟนะครับ หย่อนเข้าไปในบล็อกไฟนะครับ นี่นะครับ หย่อนเข้าไปอย่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงสายไฟกลับมาครับ แบบนี้นะครับ สายไฟมันจะงอนิดนึง แล้วก็หมุน แล้วก็ดัดให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อเลยนะครับ วิธีการต่อสายไฟนะครับ เราก็ จะคลายน็อตออกก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย หลังจากที่เราคลายน็อตออกแล้ว เราก็จะต่อสายสีน้ำตาลนะครับ ไปฝั่งที่เขียนว่าตัว L นะครับ ตัวลายนะครับ แต่ที่จริงนะครับ เราจะใส่สายไหนก็ได้นะครับ เข้าไปนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าบ้านเรามันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับอยู่แล้วครับ ต่อด้านไหนมันก็ไม่ช็อตนะครับ แต่ผมจะต่อตามสีดีกว่าครับ ตามมาตรฐานที่เขากำหนดมาให้นะครับ ก็คือสายสีน้ำตาลเนี่ยครับ ต่อเข้าด้านลายนะครับ ส่วนสายสีฟ้าจะต่อเข้าด้านนิวตันนะครับ นี่นะครับ ก็แหย่ลงไปเลยครับ ง่ายๆครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ใช้ไขควงล็อกนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ อันนี้คือแน่นแล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ สายนิวตัน สายสีฟ้า ให้แหย่ลงไปครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ ขันให้แน่น นี่ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการต่อสายไฟของฝั่ง เต้ารับนะครับ แล้วก็ วิธีประกอบก็จะประกอบแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ ใส่ฝาครอบปิดนะครับ นี่ครับ ง่ายๆ ไม่ยากครับ ก็ครอบปิดกดลงไป แบบนี้ครับแล้วก็ใช้น็อต ยึดเหมือนเดิมนะครับทั้ง2ตัว นะครับพอตึงมือพอนะครับไม่ต้องแน่นมาก ประมาณนี้ครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อของปลั๊กตัวผู้กันนะครับว่าต่อยังไงครับ ปลั๊กตัวผู้แล้วก็จะทำการปอกสายเหมือนกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะปอกสายนะครับให้เรามาวัดระยะก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำการถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อวัดระยะ นี่ครับเวลาถอดก็ถอดง่ายๆครับใช้นี่ครับไขควง เช็คไฟก็ได้ครับค่อยๆงัดออกมาครับ เนี่ยครับค่อยๆหมุนค่อยๆงัดออกมา เนี่ยครับ เนี่ยครับหมุนอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ แค่นี้เองครับหลุดแล้วง่ายๆครับ ส่วนวิธีการปอกสายไฟนะครับต้องมาวัดระยะก่อนนะครับผมก็จะวัดระยะอย่างนี้ครับตั้งแต่ หัวชนท้ายเลยครับก็จะอยู่ประมาณ นี้นะครับแล้วก็ทำวิธีการปอกเหมือนวิธีแรกที่ผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้ ผมก็จะวัดระยะอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็จะวัดระยะตั้งแต่หัวลงมาชนประมาณ หัวน็อตประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการปอกสายไฟนะครับ นี่ครับหลังจากที่ปอกสายไฟเสร็จแล้วแล้วก็ ใช้มือหมุนนะครับสายไฟ ให้เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับแล้วก็เอาสายไฟแหย่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ผมก็ จะ แบบนี้นะครับม้วนสายไฟเข้าไปผมจะม้วนประมาณ2รอบนะครับเพื่อความแข็งแรงและทนทานนะครับเวลาใช้งานดึงมันจะได้ไม่หลุดนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่ไงไม่เห็นไหมครับ2ม้วนพอดีแล้วเราก็ใช้ ไขควงนะครับล็อกได้เลย นี่ครับ สายไฟของด้านตัวผู้นะครับเราจะต่อด้านไหนก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับไม่ช็อตนะครับมันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับครับมันสามารถต่อได้หมดนะครับ ผมก็จะต่อลักษณะแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะม้วนสายไฟมานี่ครับประมาณ2ม้วน นะครับ แล้วก็ล็อก ครับหมุนให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะได้สายไฟลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับดึงยังไงก็ดึงไม่หลุดนะครับเพราะว่าผมม้วนไว้2ม้วน แล้วหลังจากนั้นก็ประกอบได้เลย ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปครับ ถ้ามันไม่เข้าก็ใช้ไขควงช่วยนะครับ ไขควงงัดช่วย ครับ แค่นี้เองครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ ไขควงนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับเพื่อที่ไม่ให้สายไฟดิ้นได้นะครับ ทำการล็อกสายไฟให้แน่นนะครับทั้งสองฝั่งเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ล็อกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลั๊กพ่วงนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบวิธีการใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับที่เราเสียบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาใช้ไขควงเช็คไฟดูนะครับ ว่าสายไฟที่เราต่อมันถูกต้องหรือเปล่านะครับสังเกตดูนะครับให้ใช้ไขควงนะครับ จิ้มลงไปนะครับ เนี่ยครับ จิ้มลงไปฝั่งลายนะครับ ฝั่งลายมีไฟก็แสดงว่าใช้ได้นะครับถ้าจะจิ้มอีกฝั่งหนึ่งถ้าไม่มีไฟก็แสดงว่าใช้ได้นะครับแบบนี้หมายถึงว่าใช้ได้นะครับมันต้องมีไฟแค่ฝั่งเดียวนะคือฝั่งลายนะครับถ้านิวตันมีไฟแสดงว่าสายหลวมนะครับใช้ไม่ได้นะครับ แบบนี้คือใช้ได้นะครับ นี่วิธีการเช็คนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าดูครับว่าเสียบมันใช้งานได้หรือเปล่า ครับนี่ผมก็จะมาลองใช้กับเครื่อง Vacuum Air นะครับ เดี๋ยวลองใช้กันดูเลยครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า โอเคครับอันนี้คือใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปลองทำดูก็ทำได้นะครับทำไม่ยากนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวโปรดติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ